สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุกหนาน ชาแนล ครับ มาครับทุกคน อี พี นี้เล่นเกม RoV ครับ แม่อุตส่าห์ตั้งใจจะมาเล่นไอ้นี่ครับ เทเวล่า มีคนเล่นเมจซะแล้ว อืม อืมที่เล่นป่านะ เมจป่าอีกแล้วอ่ะ อ่านี่แล้วกันนะครับทุกคน เปลี่ยนมาเล่น ป่านะครับ เจสซี่ พอดี มีเพื่อนเขาเลือกก็เมจ เลนกลางมาแล้วครับ เล่นป่าอีกแล้วครับ มาดูกันครับ ทีมเรามีอะไรมั่ง อาเฟนี่นะครับ บัตไฟนะครับ อลิส แล้วก็ลิเลน่านะครับ เลนกลาง ส่วนของเขาก็จะมีนะครับ ซิล โอเมน แวนนะครับ มีกาลี แล้วก็มีเกดู มาครับ สูสีครับ ตั้งแต่ อ้าวแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เป็นป่าสองคนเหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืมลองขึ้นลองก่อน
เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง
เดี๋ยวจะสอนให้รู้ มา
มองทันหอกของข้าไหม
อื้อหือ เร็วเร็วมาก
ที่ข้าไม่มีหัวใจ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้มันกับแล้ว
หายแล้ว แล้วมาแย่งป่าทำไม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะเล่นตามนี้ทำไมไม่เล่นป่าแล้ว
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว
แล้วตัวที่เขาเล่นป่าเขาจะฟาร์มอะไรอ่ะ
มองท่านหอกของข้าไหม เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว
ถอยก่อน
มองท่านหอกของข้าไหม
ไปช่วยอลิสนู่น เนี่ยมันก็ไม่แย่งทำไม แย่งทำไม
ฮ่า
ไปช่วยอลิสนู่น
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง เพื่อให้ความปรารถนาเป็นจริง
ที่เป็น carry แล้วมันมา ไม่ช่วยเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หลีกไปซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
เดี๋ยวจะสอนให้ ว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง ฮ่า จ้า
ก็ยัง
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว
ไม่แรง อาลีมาเหรอ
มองท่านหอกของข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
เออจะมา
ขยะแขยงพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
ขโมยเหรอ อะไรกาลี อะไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หลีกไปซะ
อะไรอะไร
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว แผ่นดินสะเทือน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮ่า เจ้านี่ดีกว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย
แย่งซะเลย แย่งฟาร์มแย่งซะเลย เลนตัวเองไม่ดูเลยซาซิลี่
มองท่านหอกของข้าไหม
ปล่อยอลิสคนเดียว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Double kill!
ที่ข้าไม่มีหัวใจ เพราะข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
Triple kill! An enemy has been defeated.
มา
สั่งข้างั้น
แล้ว ไป
นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
Dragon has been defeated.
สุดยอด
พอกับเอเวอร์ไนท์เลย เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว ฮ่ามองทันหอกของข้าไหม
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Onslaught. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ฮ่า
มาช่วยกันรีบ
ฮ่า นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
เดี๋ยวรีบเดินทางมาช่วยกัน
ถอยก่อน
Your team has destroyed a tower.
มองทันหอกของข้าไหม
ซุ่มหน่อยซุ่มหน่อย
เจ้าเลยได้ตายไป
ไม่สักคิวเลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
แล้ว
Shut down.
สิ่งที่ข้าทำ
Double kill.
เลี่ยงไม่ได้
สวย
ยังไม่ได้สักคิวเลยเว้ย เอาเอาเอา ป้อมเขายังไม่แตกเลยดิ
สั่งข้างั้นเหรอ ระวังคำพูดหน่อย
Shut down.
แผ่นดิน
You have defeated an enemy.
สุดยอด
Double kill. An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับสองที
ข้าก็เป็นอิสระ
ถอยก่อนครับเลือดน้อยครับ ถอยก่อนถอยก่อน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ที่ข้าไม่มีหัวใจ เพราะข้าให้มันกับคนอื่น
Your team has destroyed a tower.
ไม่ดีครับ สัญญาณเน็ตขึ้นขีดแดงครับ
เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง
สัญญาณหลุดขึ้นสีแดง
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สิ่งที่ข้าทำมองทันหอกของข้าไหม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตายไปแล้ว
An ally has been defeated.
ไหนหายไปไหนแล้ว
มองทันหอกของข้าไหม
ลองพุ่มไม้นะ มาได้ยัง
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง
An ally has been defeated. Ultimate!
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ตามแล้ว
Double kill!
เจ๋งแจ๋ว
Triple kill!
โหดเกิน
Quad kill!
ตีคนเดียวก็ได้ตัวที่ไหน
Eight.
ดีมาก
Your team has
เจ๋ง
ตีคนเดียวก็ได้
destroyed a tower.
แจ๋ว
ตีคนเดียวก็ได้ตัวที่ไหนตัวที่ไหน
Mega kill!
สวย
Your team has destroyed a tower.
ตัวที่ไหนเรานะตีคนเดียว ไม่ต้อง
สุดยอด
ไม่ต้องให้เพื่อนช่วย
จะเป็นจุดจบของเจ้า
นะ นะ
Dragon has been defeated.
น่าขยะแขยงพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
Dominating!
มอง ทันหอกของข้า
Your team has destroyed a tower.
มา
Double kill!
ที่ข้าไม่มีหัวใจเพราะข้าให้มัน
ดีมาก
Triple kill!
บัตเตอร์ไฟโหดเลยทีมเรา
มองท่านหอกของข้าไหม
เราตีป้อมฝั่งนี้แล้วนะครับ
Nice assist.
ฮ่า
ตีป้อมฝั่งนี้แล้วกัน
An enemy has been defeated.
ระวังคำพูด
เอา
Team has destroyed a tower.
ป้อมฝั่งนี้แล้วกัน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายไปแล้ว
โหดเกินรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้ แผ่นดินสะเทือน
เหลืออีกหน่อยเดียวฮะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
บ้านจะ บ้านจะแตกแล้วครับ
เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าความ
Nice assisting.
Legendary! Double kill!
ดีมาก
Triple kill!
นี่ไงเรียบร้อยครับทุกคน จบไปแล้วนะครับ น่าจะสามคิวนะครับ
Victory!
ใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ นี่ อ๋อได้สี่ครับ สี่คิวครับ นี่ สี่คิวครับ